ตอนนี้เก้าโมงแล้วาการเริ่มหนาวแล้วเุ้ยเก่งบอกวิดีใจอ่ะก็กองไฟได้เสยออกมาแบบนี้เฮาต้องสิดยุง,งสิดแมงไหมก่อนเพราะว่านุ่งส่งขาสั้นออกมาโบได้เกี่ยมกาาเนาะนุ่งส่งขาสั้นออกมาเลยสบายดีทุกคนวันนี้ปูเป๊ะจะมาเ็ดกิ่นยู่นอกบ้านเนาะตอนนี้เฮาอยู่ยุใสกับปูงูเจอว่ายุ่แี่วน้ำเนาะอยู่เขตนอกเมือง ตอนนี้ก่ะอุปกรณ์กนคือไปหยืมมานำคนแถวนี้ว่ามีอย่างเนี่ยนี่เบางกล่องไฟเต็มตังบ่อน้ำสังเกตตั้งหมอนี่ผ่านการใช้งานมายาวนานะอันนี้โอ,อเนาะต้องป้าเท่าไหร่มันจะบูมไม้นี่ นี่พักเดี๋ยวตอนนี้เขาค่อย,คอยซอยตอนไก่ไปก่อนบุกมาลงจับตอดแล้วโอเคตอนสุดท้ายเนาะตอนนี้บุ้งเป็นอย่างไรตอนซอยพักหอมอ่นนะนะสีบวัวให้แล้วซอยมะเพ็ดแล้วสีให้น้ำตาสีไหลเอาลงไปเลยเมนบอลจ้า ก็เป็นรักของกะเชามาอีกแล้วขนาดนี้เลยจ้ามันจางจางเลเวลรี่เฮสลูหลาแล้วบ่มีข่าวกิ่นกลังได้ใส่มีโอเคเพาเป็นอย่างเนาะได้คือกันเขาบ่มีทิศเลือกหลายให้อยู่นอกเมืองแบบนี้อ่าโดยที่ไว้เตรียมตัวออกมาจากไหนนี่ยังให้กินกับกินไปก่อนให้เห็นไก่ได้แล้วอ่ะ กินจัดจ้าเียวปากน้นเดชว่าเป็นการกินข้าวเนาะเคือที่แบบลูหลาให้ขนาดเลยเดี๋ยวเขาทาไข่มันเป็นสีขาวนิดนึงเขาก็กินได้แล้วเย้ทุกคนมาแล้ว ป้าเข้ามาตัวแซ่บสุดๆเลยเอะละพัตตคารมาเองจ้าสรุปจ้อไข่แดงกันเลยเด้วิวมซิมบัสซดกันป๊าควันออกเห็นควันบอก อาการเป็นเปลนเตอะอันนี้เลยควัน่ะบนยอมเซ้าเลยคุณพี่ฟ้าซิมไก่นุ่มๆเลย